อันหลิงเกอ ตอนที่สามร้อยเก้าสิบแปดเซ่นไหว้ผู้คนที่เดินไปมาบนถนนต่างก็จับตามองไปที่รถม้าของจวนอ๋องมู่เพราะได้ยินว่าพระชายามาเป็นเพื่อนนางสนมเพื่อไปเซ่นไหว้บรรพบุรุษของอีกฝ่ายช่างเป็นคนดียิ่งนัก พระชายามู่ช่างเป็นสตรีที่มีจิตใจงดงามหาได้ยากยิ่ง อัญญประกาศคู่ใช่แล้วได้ชายาที่ดีเช่นนี้ถือเป็นโชคดีของท่านอ๋องมู่ อัญญประกาศคู่ผู้คนตามถนนกล่าวชื่นชมอันหลิงเกอทั่วหน้าแต่ตัวนางที่อยู่บนรถม้ามิได้ใส่ใจเลย คนที่อยู่ในรถม้าคันหลังก็คือฟางสู้สู้อันหลิงเกอลูบที่หน้าอกของตนเพราะตอนนี้อาการของนางยังปลอดภัยอยู่นางจำที่ปี้เถาบอกได้ว่าหากเดือนนี้มิสามารถนำหนอนกูออกมานางต้องได้รับความทรมานที่ยากทานทนอีกหนึ่งครั้ง ตอนนี้ก็ผ่านมาได้สักพักแล้วนางต้องรีบจัดการให้เรียบร้อยโดยเร็วที่สุด พระชายาถึงแล้วเจ้าค่ะปี้จูกระซิบเสียงเบา อืมอันหลิงเกอเตรียมพร้อมไว้แล้วนางรู้ว่าการเดินทางมาในครั้งนี้อันตรายยิ่งนักเพราะเหล่านักฆ่าของแคว้นชิงเยโว่ก็มีความสามารถในการควบคุมพิษหนอนกู่เช่นกัน แต่หากมิเสี่ยงอันตรายเช่นนี้แล้วนางจักสืบหาวิธีแก้ไขได้เยี่ยงไร พระชายาขอพระชายาได้โปรดเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของสู้สู้ด้วยเจ้าค่ะฟางสู้สู้ยังมิรู้ว่าอันหลิงเกอทราบเรื่องพิษหนอนกู่แล้วจึงแสร้งทำท่าทีหวาดกลัวคนของแคว้นชิงเยโว่ เจ้าวางใจเถิดข้ามิคิดทำร้ายเจ้าอยู่แล้วท่าทางของอันหลิงเกอดูแปลกไปนางมิเคยคิดทำร้ายฟางสู้สู้จริงๆทว่าอีกฝ่ายกลับต้องการให้นางถึงแก่ความตาย ขอบคุณพระชายาเจ้าค่ะเมื่อเดินตามฟางสู้สู้เข้าไปบริเวณสุสานที่อยู่ในป่าทันใดนั้นอันหลิงเกอก็รับรู้ได้ถึงบรรยากาศที่เต็มไปด้วยอันตราย ดีที่มีชิงเฟิงอยู่ข้างกายและองครักษ์เงาของตนก็กระจายอยู่โดยรอบจิตใจของอันหลิงเกอจึงค่อยสงบลง อาศัยแค่นักฆ่ามีกี่คนหากต้องการสังหารฟางสู้สู้ย่อมเป็นเรื่องง่ายแต่บัดนี้อันหลิงเกอพาองครักษ์ในจวนมาด้วยอย่างน้อยอีกฝ่ายมาแล้วก็คงมิอาจกลับไปอย่างแน่นอน ท่านปู่เจ้าค่ะท่านอ๋องดีกับหลานมากท่านปู่มิต้องเป็นห่วงเจ้าค่ะ ฟางสู้สู้กำลังเซ่นไหว้หลุมศพอยู่มิไกลภายในป่าก็เกิดเสียงบางอย่างขึ้นมา ฟางสู้สู้ยังมิทันรู้ตัวก็มีร่างคนผู้หนึ่งปรากฏตรงหน้าของนางแล้ว ชิงเฟิงอันหลิงเกอเห็นคนผู้นั้นก็รีบสั่งให้องครักษ์โจรอ๋องปรากฏตัวออกมาทันทีแต่นางยังมิได้เรียกองครักษ์เงาออกมาในตอนนี้ เพราะองครักษ์เงากระจายไปโดยรอบเพื่อตามจับปลาที่หลุดออกจากแหของนาง ฟางสู้สู้ย่อมคาดมีถึงว่าครั้งนี้อันหลิงเกอจักใช้นางเป็นเหยื่อล่อ พระชายาพวกเราพวกเรารีบกลับกันเถิดเจ้าค่ะฟางสู้สู้เห็นคนกำลังต่อสู้กันอยู่ก็อยากหนีไปทันทีมิว่าอย่างไรชีวิตย่อมสำคัญที่สุด ส่งนายหญิงฟางกลับจวนอันหลิงเกอกล่าวออกมาแต่ตนยังยืนอยู่ที่เดิมนี้ไปไหน ส่วนฟางสู้สู้มิมีเวลามาคิดอันใดให้มากความ หลังจากขึ้นรถม้าก็มีองครักษ์คอยคุ้มกันและส่งนางกลับจวนอ๋องมู่ทันที พระชายาจับได้สามคนขอรับ ชิงเฟิงเข้ามารายงาน เรียนพระชายาในป่าพวกเราจับได้ห้าคนขอรับ ตามด้วยองครักษ์เงาที่เข้ามารายงาน อืม อันหลิงเกอพยักหน้าถือว่ามิเลวเลย จำไว้อย่าให้พวกมันตายเด็ดขาด อันหลิงเกอกล่าวจบชิงเฟิงก็พบบางอย่างผิดปกติ พระชายาบนตัวคนพวกนี้มีป้ายเข้าออกเมืองเยโว่เฉิงอยู่ด้วยขอรับ เมืองเยโว่เฉิงอย่างนั้นหรือ อันหลิงเกอมิรู้อันใดเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยจึงส่งสายตาขอความช่วยเหลือไปยังองครักษ์เงา เรียนพระชายาเมืองเยโว่เฉิงเป็นดินแดนที่อยู่ระหว่างแคว้นชิงเยโว่และต้าโจวขอรับ คนที่นั่นส่วนใหญ่เป็นพวกโจรของแคว้นชิงเยโว่แต่เพราะที่นั่นวุ่นวายมากบัดนี้จึงยังไร้วิธีปกครองขอรับ ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้เอง ดูท่าแล้วคนพวกนี้คงเป็นคนจากแคว้นชิงเยโว่ซึ่งมีหน้าที่แฝงตัวอยู่ในเมืองเยโว่เฉิงกระมัง เอาตัวกลับไปสอบสวนให้ละเอียด ผู้ที่คิดร้ายหมายเอาชีวิตนางอันหลิงเกอย่อมต้องระวังตัวเป็นพิเศษ ทันทีที่กลับถึงจวนหมิงซินก็เข้ามารายงาน เรียนพระชายาวันนี้ในท้องพระโรงมีผู้เสนอให้ท่านอ๋องไปจัดการเรื่องเมืองเยโว่เฉิงเจ้าค่ะ เมืองเยโว่เฉิงอีกแล้วหรือ อันหลิงเกออดสงสัยมิได้เหตุใดจึงบังเอิญมากเพียงนี้ นางเพิ่งรู้มาว่าคนของแคว้นชิงเยโว่รวมตัวกันที่เมืองเยโว่เฉิง ฮ่องเต้ก็คิดส่งมู่จอวินฮานไปที่นั่นเสียแล้ว ท่านอ๋องอยู่ที่ใด อัญญประกาศคู่ น่าจะอยู่ในห้องหนังสือเจ้าค่ะ หมิงซิงกล่าวจบอันหลิงเกอก็รีบเดินไปทันทีเรื่องในวันนี้ชิงเฟิงรายงานให้มู่จอวินฮานทราบแล้ว เขารู้สึกพอใจในสิ่งที่พระชายาทำลงไปมิน้อย เมื่อเทียบกับบุรุษทั่วไปแล้วนางเก่งทั้งบุญและบู มีหนำซ้ำยังชำนาญเรื่องต่างๆรอบตัว เหตุใดจึงเก็บของเร็วปานนี้เจ้าคะ อันหลิงเกอขมวดคิ้วเมื่อเห็นมู่จอวินฮานรีบเก็บของ เขาจักออกเดินทางไปเมืองเยโว่เฉิงเดี๋ยวนี้เลยหรือ เจ้าทราบแล้วหรือ มู่จอวินฮานชะงักไปครู่หนึ่งพวกเขาเพิ่งสมรสกันมิทันไรก็ต้องมาห่างกันแล้วเขามิอยากให้เป็นเช่นนี้เลย ข้าจักไปด้วย อันหลิงเกอมิใช่คนที่จักมารออยู่ในจวนเฉยๆนางต้องการสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับเขา ไปครั้งนี้มิรู้ว่านานเท่าใดเจ้าไปกับข้ามิได้หรอก เมื่อกล่าวจบก็ทำให้เขานึกถึงเรื่องในท้องพระโรงว่ามีคนตั้งใจเสนอชื่อเขาและให้อันหลิงเกอไปด้วยกัน เขาจึงรู้ได้ทันทีว่ามันอันตรายเกินไปจึงทูลปฏิเสธ ทว่านิสัยของอันหลิงเกอมิใช่ว่าเขาอยากปฏิเสธก็ปฏิเสธได้โดยง่าย เช้าวันต่อมายามที่กำลังจะออกเดินทางมู่จอวินฮานก็เห็นอันหลิงเกอนั่งรออยู่ในรถม้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นางมิให้โอกาสมู่จอวินฮานปฏิเสธได้อีก เมื่อเห็นว่าชายาดื้อรั้นถึงเพียงนี้ มู่จอวินฮานจึงทำได้เพียงปล่อยเลยตามเลย หนทางไปเมืองเยโว่เฉิงยาวไกลอันหลิงเกอหลับหลับตื่นตื่นไปตลอดทางกอบกับความมิคุ้นเคยจึงทำให้สีหน้าของนางมิสู้ดีนัก เจ้านี่นะต่อไปยังดื้ออีกหรือไม่มู่จอวินฮานเอ่ยด้วยน้ำเสียงสงสารปนเอ็นดูแหะแหะอันหลิงเกอหัวเราะออกมาเบาๆแต่ก็ทรมานมิน้อยเลยทีเดียวจนนางถึงขั้นเอนตัวไปพิงไหล่ของเขา กว่าจากถึงเมืองเยโว่เฉิงต้องเดินทางเป็นเวลาสามวันทำให้อันหลิงเกอสู้ผอมลงอย่างเห็นได้ชัดจนมู่จอวินฮานอดสงสารมิได้ สถานการณ์ในเมืองเยโว่เฉิงรุนแรงมากมีเพียงมีโจรมากมายชาวบ้านที่ยากลำบากก็มิน้อยเช่นกัน แต่โชคดีที่ครั้งนี้พวกเขานำเสบียงมาด้วยจำนวนค่อนข้างมากคงพอใช้จัดการเมืองเยโว่เฉิงให้เป็นระเบียบเรียบร้อยได้ แต่ปัญหาใหญ่สุดคือพวกนักฆ่าที่แฝงตัวอยู่ในนี้ จริงสิป้ายผ่านทางพวกนี้ปลอมแปลงได้หรือไม่เจ้าคะ อันหลิงเกอเพิ่งนึกถึงป้ายที่นางเจอมาก่อนหน้านี้ได้ พวกนี้ล้วนเป็นป้ายที่ราชสำนักทำขึ้นมิสามารถปลอมแปลงได้มู่จอวินฮานเข้าใจความหมายของนางป้ายผ่านทางพวกนี้เวลาแจกก็ต้องมีบันทึกเอาไว้ดังนั้นพวกคนที่นางจับได้ก็สามารถตรวจสอบได้ง่ายเช่นกัน เนื่องจากสถานการณ์ของเมืองเยโว่เฉิงมิเหมือนที่อื่นดังนั้นคนที่จะเข้าออกเมืองได้ต้องมีป้ายผ่านทางและการบันทึกเอาไว้ใช้เวลามินานพวกเขาก็หาเรือนของพวกนักฆ่าเจอ ดูจากสภาพที่อยู่แล้วก็คงปักหลักอยู่ที่นี่นานหลายปีแสดงว่านักฆ่าของแคว้นชิงเยโว่ต้องแฝงตัวมานานกว่าหนึ่งปีแล้ว เรื่องหนอนกู่มีทราบว่าจะหาเบาะแสจากพวกมันได้บ้างหรือไม่อันหลิงเกอถอนหายใจออกมาตามที่ปี้เถาบอกคืออีกมิกี่วันนางจะได้รับความทรมานจากพิษแล้วเมื่อนึกถึงตรงนี้นางจึงสูดลมหายใจเข้าลึกตอนนี้นางแค่อยากหาวิธีรักษาโดยเร็วเท่านั้น ทว่าช่วงที่อยู่เมืองเยโว่เฉิงแม้พวกเขาจับตัวนักฆ่าได้แต่มิมีผู้ใดรู้ที่มาและวิธีรักษาพิษหนอนกู่แม้แต่คนเดียว ท้ายที่สุดจึงรู้แค่ว่าหนอนกู่มีอยู่หลากหลายสายพันธุ์นอกจากคนเลี้ยงมันแล้วคนอื่นจักมิสามารถควบคุมมันได้ หลังจบเรื่องของเมืองเยโว่เฉิงมู่จอวินฮานจึงพอมีเวลาว่าง แม้ยังหาวิธีรักษาพิษหนอนกู่มิได้แต่อันหลิงเกอก็มีคิดมากอันใดเมื่อเห็นว่าชาวบ้านได้กลับมาอยู่ดีกินดีอีกครั้งนางก็สุขใจแล้ว ท่านคิดว่าคนที่อยู่ในวังหลงลืมพวกเราไปแล้วหรือไม่เจ้าคะ อันหลิงเกอที่กว่าจักเห็นมู่จอวินฮานมีเวลาว่างจึงพูดหยอกล้อพร้อมยิ้มให้เขาอย่างผ่อนคลาย